ผมสวัสดีครับ ก็คือ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็รื้อกาบข้างออกนะครับ กาบข้างก็ถอดชิวหน้าออกครับผม แล้วก็ถอดน็อตสองตัวนี้ออกครับ นี่ครับผม แล้วก็งัดตรงด้านหลังขึ้นนิดนึงครับ งัดขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆไล่แกะ ไล่แกะจากตรงด้านหลังก่อนนะครับผม ไล่งัด ค่อยๆงัดขึ้นครับ ค่อยๆงัดขึ้นออกมา แล้วก็ง้างตัวนี้ออก แล้วก็สไลด์ลงไปเหมือนกับตัว ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นแหละครับผม เนี่ยครับ จุดยึดตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ จุดยึดตัวนี้ก็มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็ถอดสลักออก ถอดตรงนี้ออก แล้วก็ง้างออกมาได้เลยครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมาให้ดู นี่ครับผม หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ติดไฟสปอตไลท์ ก็ทำขายึดเพิ่มด้วยนะครับ นี่เลยครับ ขายึดก็เป็นเส้นแบบนี้เลย โอเค ขอบคุณครับ